ระยะห่างค่อนข้างจะน้อยนะครับ เพราะว่าการทำข้าวโพดปลายปีนะครับ เราต้องให้มีระยะห่างมากกว่านี้อีกสักหน่อยนะครับ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝนหรือเรื่องแล้งนะครับ เราก็ต้องเผื่อกันไว้ เพราะว่าถ้าลำต้นถี่จนเกินไปขนาดฝักที่เราจะได้ก็จะไม่ใหญ่มาก สวัสดีครับทุกคน วันนี้ลุงหนุ่ยพามาดูข้าวโพดรุ่นสอง อีก หนึ่งพันหนึ่ง เบอร์นะครับ ก็เป็น เก้าเก้าเจ็ดเก้า C นะครับ ที่อยู่ด้านหลังของลุงหนุ่ย ก็ปลูกช่วงเดือนสิงหากันยานะครับ ตอนนี้ก็กาบเริ่มเหลืองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในแปลงกันนะครับ ว่าฝักเขาดีแค่ไหน ถ้าชมคลิปนี้แล้วลุงหนุ่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราดูในแปลงกันครับ แปลงนี้ก็เป็นพันธุ์ข้าวโพด เก้าเก้าเจ็ดเก้า C นะครับ ก็หยอดช่วงเดือนสิงหากันยา แต่มีความถี่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เดี๋ยวดูด้านล่างกันก่อนนะครับ ก็คือที่นี่ครับระยะห่างค่อนข้างจะน้อยนะครับ เพราะว่าการทำข้าวโพดปลายปีนะครับ เราต้องให้มีระยะห่างมากกว่านี้อีกสักหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝนหรือเรื่องแล้งนะครับ เราก็ต้องเผื่อกันไว้ เพราะว่าถ้าลำต้นถี่จนเกินไปขนาดฝักที่เราจะได้ก็จะไม่ใหญ่มาก ก็จะอยู่แค่ประมาณนี้เองครับ นี่ขนาดแถวริมนะครับ ฝักไม่โต เราเข้าไปดูด้านในนะครับ ขนาดฝัก ถ้าห่างๆหน่อยนะครับ ฝักจะค่อนข้างจะใช้ได้เลยนะ แต่ถ้ามีความถี่เยอะ ฝักก็จะไม่โตเรามาดูเมล็ดกันนะครับ ว่าเขาติดดีหรือเปล่านะครับ ก็ติดเมล็ดดีนะครับ ดูขนาดฝักนะครับ ก็ประมาณนี้เองนะครับ แต่ฝักค่อนข้างจะสม่ำเสมอนะครับ ฝักอยู่ในระดับเดียวกันหมดเลย ก็จะมีบ้างนะครับที่ มีแค่ประมาณนี้ เพราะว่าต้นเขาเล็ก ฝักก็ย่อมเล็กตามไปด้วยนะ รุ่นสองนี้ก็จะหยอดกันโดยที่ไม่ได้ไถเตรียมดินก็คือหยอดผ่าร่องกันเลยนะครับลุงหนุ่ยเคยลงคลิปไปแล้วนะครับ สำหรับการหยอดข้าวโพดรุ่นสองแบบไม่ต้องไถ นี้กาบเหลืองนะครับ ขนาดฝักก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ สำหรับ เก้าเก้าเจ็ดเก้า C ที่เป็นข้าวโพดรุ่นสอง ความสูงของฝักก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งเมตรน่าจะได้นะครับ ข้าวโพดรุ่นสองเจอฝนเยอะ ปัญหาก็มีเรื่อง ลา โดยเฉลี่ยทั่วไปก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ฝัก มาตรงนี้นะครับ ห่างมาก ขนาดฝักก็จะสมบูรณ์หน่อยนะครับ เป็นไงบ้างครับทุกคนเราได้เห็น ข้าวโพดรุ่นสองกันแล้วนะครับ ซึ่งหยอดช่วงเดือนสิงหาและกันยา สำหรับพันธุ์นี้เป็น เก้าเก้าเจ็ดเก้า C สำหรับคลิปนี้ลุงหนุ่ยขอขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ย สวัสดีครับ